ติดเนี้ยเลย บีห้าติดหรือเปล่าไม่รู้นี่ น่าจะติดนะถ้าสภาพนี้ผมว่า ถ้าตรงวงไอ้วงเวียนวัดใจนี่ติด มันน่าจะต้องติดท่าไหนท่าหนึ่งแหละ หรือรถชนกันเหรอ ทำไมมีรอพอ อ๋อมันติดทางเข้าทีหนึ่งทีสอง ไม่ใช่ไม่ใช่ติดเป็นท่าที่หนึ่งที่สองติดอะไรวะ อ๋อนี่ไงรถพ่วงชนในวงเวียนเออ แล้วทำไมเข้าไปในกลางอย่างนั้นเลยอ่ะ เข้าไปไงเขาวะน่ะ ไอ้สามเหลี่ยมหักเลยอ่ะ